สวัสดีครับอยู่กับช่องอาร์มซ่าพาเลาะอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมา <coughs> ทำการตัดโซ่นะครับ ตัดโซ่ให้ลูกค้านะครับ พอดีลูกค้ามาเปลี่ยนสเตอร์นะครับ แล้วก็แก้ซาเล้งนิดหน่อยนะครับ พอเปลี่ยนสเตอร์ไปแล้วโซ่มันหย่อนนะครับ นี่ครับ โซ่มันหย่อนมากนะครับ ตึงสุดแล้วนี่นะครับ โซ่หย่อนหย่อนมากเลยนะครับ ตึงโซ่สุดแล้ว แต่โซ่ก็ยังไม่ตึงเราจะทำกันยังไง เราก็จะทำการตัดโซ่นะครับ พอดีงานก็มีค้างอยู่หลายคันครับ มีทำเครื่องรถไถทำเครื่องรถมอเตอร์ไซค์สปาร์คคันนี้ด้วยนะครับ คันนี้เดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ว่าทำไมถึงได้ทำเครื่องใหม่ นี่ครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ แล้วก็คลายน็อตเพลาก่อนนะครับ คลายน็อตเพลาออกให้เพลาโยกได้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ทำการคลายหางปลานะครับ ให้คลายออกสุดเลยนะครับ นี่ครับคลายออกสุดแล้วก็ ดันล้อไปสุด ร่องเพลานะครับ ที่สวิงอาร์มเขาสล็อตรูไว้นะครับ แล้วก็คลายออกสุดเลยนะครับ ก็ทำการคลายครับสองข้างเลยนะครับคลายหางปลาสองข้างเลยนะครับ นี่ครับ เราทำการคลายน็อตออกมาสุดแล้วนะครับ นี่ครับคลายออกมาไว้เผื่อแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการดัน ล้อเนี่ยเข้าไปให้สุดสวิงอาร์มเลยนะครับปุ๊บ ดันเข้าไปสุดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ โซ่ก็จะหย่อนอยู่อย่างนี้ จากนั้นก็ ทำการหมุนหาข้อต่อโซ่ครับ อันคลิปนี้ก็ทำให้คนที่ยังไม่รู้ดูนะครับ ส่วนใครที่เป็นช่างที่ทำเองเป็นอยู่แล้วก็ ดูเพื่อความบันเทิงไปครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนหาข้อต่อโซ่ นี่ครับเราก็เจอข้อต่อโซ่แล้วครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ หน้าตาของข้อต่อโซ่เป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการปลดข้อต่อโซ่นะครับ โดยใช้คีมนะครับ ดันเอากิ๊บล็อกตัวนี้ออก แล้วก็ดึง แผ่นปิดตรงนี้แล้วก็เอา ข้อต่อโซ่ออกไปนะครับ ก็ผมก็ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ ก็จะนี่ครับ แล้วก็ใช้คีมปลายแหลมหรือคีมปากขยายอะไรก็ได้ครับ ปลดตัวนี้ออกนะครับ ปลดกิ๊บล็อกข้อต่อโซ่ออกนะครับ นี่ครับ ปลดออกแล้วนะครับ ก็จะออกนี้ แล้วก็ ทำการถอดกิ๊บล็อกตัวนี้ออกครับ นี่ครับ เอาวางไว้นะครับ อย่าให้หายนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นปิดข้อต่อโซ่ตัวนี้ นะครับ ก็จะเอาออก พอดีข้อต่อนี้ครับมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการถอดตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับ ถอดออกอย่างนี้ครับ นี่นะครับเราก็ข้อต่อโซ่วางไว้งี้นะครับ แต่ทีนี้เราจะตัดโซ่เราจะตัดยังไงนะครับ เราก็ดึง ตัวนี้ก็เอาไว้ที่เดิมครับ เราก็จะดึงนี่ครับ นี่คือวิธีการของผมนะครับ ผมก็จะหมุนขึ้นมา นี่นะครับ ที่เราถอดข้อต่อออกนะครับ เราก็จะดึงตัวนี้ ขึ้นมา เพื่อวัดดูนะครับ ว่าเราจะตัดโซ่ได้ถึงไหนนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ ทีนี้เรามาดูข้อต่อนะครับ เพราะว่าโซ่พอเราดึงมาสุดแล้วมันได้แค่ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เราตัดไม่สามารถตัดได้นะครับ ว่ามันเป็นข้อนอกนะครับ ให้เราตัดตรงที่ตัดแล้วให้มันเหลือข้อในครับเราก็จะทำการตัดตรงนี้นะครับ ถ้ามันตัดตรงนี้ ข้อในตรงนี้โซ่ก็จะไม่ถึงครับ ก็จะเกาะกับตัวนี้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องมาตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตึงโซ่เอานะครับ เราควรตัดที่ข้อในอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ วิธีการตัด ก็มีมากมายหลายแบบครับ บางคนก็ใช้หินถอดโซ่ไปใช้หินเจีย นะครับ เจียตัวนี้ก่อนแล้วก็เอาไขควงแบนตีออกเอาหรือเอาสกัดนะครับ แต่ก่อนผมก็ใช้สกัดหรือไขควงแบน ตีนะครับ แล้วก็ตีแซะร่องตรงนี้นะครับ ตีแซะร่องตรงนี้ ให้ตรงนี้ขาดออกนะครับ แล้วก็ตีตรงนี้ให้มัน หลุดออกไปนะครับ <coughs> แต่มันเสี่ยงที่จะทำให้ นี่ครับ เสี่ยงที่จะทำให้ตรงนี้เสียหายได้นะครับ ตรงหน้าเป็น ระหว่างข้อต่อโซ่นะครับ เสียหายได้นะครับ ก่อนผมใช้ตัวนั้น แต่ทีนี้ ทุกวันนี้เครื่องมือมันถูกครับ อันนี้ตัวหนึ่งไม่ถึง100ครับ เราสั่งในเน็ตก็ได้นะครับ เป็นตัวตัดโซ่นะครับ จะทำหน้าที่ยังไงนะครับ ก็คือเราเวลาเราใช้ตัดโซ่ เราก็จะประกบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ เอาตัวนี้ดันที่ข้อโซ่ไว้นะครับ แล้วก็หมุน เกลียวตัวนี้นะครับ เพื่อดันสลักโซ่ครับ ให้มันหลุดออกไปนะครับ เวลาเราหมุนเกลียวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเลื่อนออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะดันออกไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรูนะครับ ให้สลักโซ่นั้นหลุดออก ส่วนตัวนี้จะ ล็อกข้อโซ่ไว้นะครับ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้เราดัน แบบที่หนึ่งเราก็จะคลายตัวนี้ออกก่อน นะครับแป๊บนึงนะครับไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ เราก็จะคลายตัวนี้ออกก่อน แล้วเราก็จะคลายตัวนี้ออกไปให้สุดก่อนนะครับ แล้วทีนี้ เราก็จะเอาตัวนี้มาประคองที่โซ่ไว้เนี่ยเดี๋ยวผมจะดึง ปกติผมจะทำคารถนะครับ แต่อันนี้มันไม่มีคนถือกล้องให้ ผมก็จะถอย ผมก็จะดึงโซ่ออกมาตัดข้างนอก ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ นี่ครับ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราก็จะ ทำอย่างนี้นะครับ สมมุติเราจะตัดข้อในตรงข้อนี้นะครับ เราก็จะเอาตัวตัดโซ่นี้ประกบเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงข้อที่เราจะตัดนะครับ ก็คือข้อนี้ นะครับ มันก็จะเหลือข้อใน ซึ่งเราตัดเวลาเราตัดแล้วเนี่ย มันจะได้เหลือเป็นข้อในอย่างนี้นะครับ ตัดแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าตัดแล้วเป็นข้อนอกนี่ มันจะใส่ ตัวข้อต่อโซ่ไม่ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้เราก็ประกบเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ ประกบเข้าไป ปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ดันตัวนี้นะครับ เข้าไปประกบ ข้อต่อโซ่ไว้นะครับ แล้วมันก็จะเข้าล็อกของมันเองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดู นี่ครับ อีกมุม นี่ครับ มันก็จะ ทีนี้เราก็หมุนตัว อันนี้เพื่อ ที่จะดันสลักข้อต่อโซ่ออกไปนะครับ ดันสลัก โซ่ออกไปนะครับ แล้วก็หมุนดันตัวนี้เลยครับ มันจะตึงหน่อยนะครับ นี่ครับ เริ่มหลุดแล้วครับ ดังแปะแล้ว นะครับ ต้องออกแรงกันหน่อยนะครับ นี่ครับ ออกแล้วครับ นี่หลุดแล้วนะครับ นี่ครับ สลักโซ่ก็จะ ขึ้นมาทางนี้นะครับ นี่ครับ ไม่กี่บาทครับ ข้อต่อโซ่ทุกวันนี้ เอ้ย ที่ตัดโซ่นะครับ ราคาไม่ถึง100นะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่คือสลักโซ่นะครับ สลักข้อโซ่นะครับ ก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ทำการคลายครับ คลายออกมา เห็นไหมครับ คลายออกมาแล้วก็ เราก็จะทำการคลาย เกลียวตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทำการคลายออกนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นครับ การตัดโซ่ ทีนี้เราก็ นี่ครับ เราก็จะเอาโซ่ขึ้นมาประกบแล้วก็ใส่สลักนะครับ นี่ครับ นี่คือเศษการตัดที่เราตัดทิ้งไปนะครับ พอตัดออกแล้วเราก็จะเป็นได้ข้อในมาแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่ข้อต่อโซ่นี้ได้นะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็จะทำการ ต่อโซ่ไว้ดังเดิมนะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการตึงโซ่ได้นะครับ นี่ครับ งั้นเราก็ ใส่ข้อต่อโซ่นะครับพอดีเมื่อกี้ผมลืมเอาให้ดูนะครับก็เอาข้อต่อโซ่ ใส่เข้าไปดังเดิมนะครับเมื่อกี้ผมลืมกดบันทึกครับ แล้วก็เอานี่ครับใส่ข้อต่อโซ่เข้าไปแล้วเราก็ใส่แผ่นประกบ นี่ครับ ข้อต่อโซ่นะครับเข้าไปอย่างนี้ครับ เวลาใส่ให้สังเกตนะครับให้ร่องมันโผล่ออกมานะครับ นี่ครับร่องใส่กิ๊บนะครับเราจะได้ใส่กิ๊บ ล็อกโซ่ได้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการใส่ กิ๊บล็อกนะครับ พอดีมือเดียวนะครับ มือหนึ่งก็ถือกล้องนะครับก็ทำลำบากหน่อยนึงนี่ครับใส่ข้อต่อโซ่ไว้อย่างนี้จากนั้นก็ใช้คีมดันเข้าไปนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ แล้วก็นี่ครับใช้คีม ดันระหว่างหางกิ๊บล็อกนะครับ กับตัว สลัก ข้อโซ่นะครับข้อต่อโซ่นะครับเข้าไปอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ นี่เข้าแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ทำการล็อก โซ่เรียบร้อยนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ทำการตึงโซ่ได้เลยครับนี่ครับดึงมาก็ตึงได้เลยนะครับแล้วทีนี้ก็ตึงหางปลาครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นครับง่ายๆครับ สำหรับการตัดโซ่ นะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องมือในการตัดโซ่แบบนี้นะครับก็ใช้เป็น ไขควงแบนนะครับหรือสกัดนะครับนี่ครับ แทงเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับแทงเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ตีระวังอย่าให้โดนข้อโซ่ตัวนี้นะครับ ตีให้เน้นไปฝั่งที่เราจะตัดทิ้งนะครับฝั่งที่เราจะเอาไว้อย่าให้ไปโดนนะครับถ้าบินหรือบิดเบี้ยวขึ้นมาแล้วเราจะใส่ข้อต่อโซ่ลำบากนะครับ เวลาตีสกัดแล้วก็ตีเอาแผ่นนี้แผ่นนอกออกก่อนปึ้งนะครับพอตัวนี้หลุดตีสัก 2-3 ครั้งก็หลุดครับแล้วทีนี้เราก็ตีตัวนี้สกัดทิ้งออกไปเลยนะครับ แต่มันก็จะทำเสี่ยงต่อการเสียหายของโซ่ได้นะครับแต่ถ้ามี ตัวตัดโซ่นี่ก็ง่ายครับสบายครับไม่เสียหายนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ขายไม่กี่บาทครับไม่ถึง100ครับขายในเน็ตครับมีขายในเว็บไซต์ ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะครับนี่ครับหรือซื้อตามร้านก็ได้นะครับซื้อตามร้านก็จะแพงหน่อยแต่ถ้าสั่งในเน็ตทุกวันนี้อันตัวนี้ผมซื้อไม่ถึง60 บาทครับ รู้สึกว่า 40-50 บาทรวมค่าส่งนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับส่วนใครที่เป็นช่างอยู่แล้วมีความรู้อยู่แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ก็อยากตัดโซ่เองไม่อยากเข้าร้านซ่อมก็ลองทำดูนะครับ อันนี้ถ้าเข้าร้านก็คิดกันอยู่20 บาทครับตัดโซ่ไม่ได้แพงอะไรนะครับแต่ถ้าท่านทำเองไม่เป็นก็ ผมว่าเข้าร้านซ่อมดีกว่าแต่ท่านอยากฝึกฝีมือตัวเองอยากจะหัดทำก็ลองทำตามในคลิปนี้ดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกดติดตามช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับ สวัสดีครับ